ชัดเหรอ
สามศูนย์หนึ่งห้าและสามหนึ่งเก้าเก้า
ก็ยังจะมี
เยอะเลย
รบกวนท่านเคลื่อนรถด้วยนะครับรถเก๋งนั่งใต้แดง
อาจจะดีเลย ยังเข้ามาใหม่
อันนี้ไฟขาวครับ ลองที่รถท่านนะครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อาจจะดีเลยดีเลย
ที่เขาภายในนะเด้อสามขั้นรถที่นั่งให้รถทุกขั้นเลยละ
เออใช่พี่น้องน้ำฝน
หนึ่งแปด
ใช่ค่ะ
สี่หนึ่ง
พวกโรคจิตเออจริงๆพี่สายทิพย์
สามศูนย์หนึ่งห้าและ
เรื่องจริง
สามหนึ่งเก้าเก้า
คืออะไรหนูงงมากเลย
นะครับกรุณาเคลื่อนรถท่านไปจอดที่
รอเล่นไงเพื่อน อีโบไม่ใช่คือกูงง
เหมาะ สมกว่านี้ด้วยครับไม่อันตราย
เออหนูงงเนี่ยคนเก่างงกันเลยเปิดลำโพงกันหรือเปล่า
นะครับท่านไม่ ไปย้อนไปที่นะครับมาท่านเที่ยวดีเนาะ
เออนั่นไง
เออใช่
ขอบพระคุณครับ
เขาเปิดลำโพงกันหรือเปล่า
ไฟแดงคือว่าไงแต่บ่อยบอกกับก้องแก้งคุณรถละครับท่านที่จะจะเก่าแล้วไปท่านจะไปไป
เกิดอะไรขึ้นวะหนูงงอยู่อ่ะ เขาเขารออะไรกันวะเขาพิมพ์คำว่ารออะไรกันหนูว่าหนูพูดชัดนะ
เด้อ ขอบพระคุณ ครับขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณมากเลยครับ
มาพี่แนนหนูพูดชัดใช่ไหม
โอ้ยมาลงจังจังแต่บาทนี้นี่จะผู้บอกง่ายๆแขกก็แข็งแรงแต่ขับรถก็ได้ตัวนี้เนาะ
เป็นอย่างค่อยเราค่อยเราชัดอยู่เด้ รออย่างนี่ถ่ายอย่างกัน ยังไม่ทันเราอย่างเลยบอกว่า
รถเก๋งดังโกโก้นี่จะผู้ง่าย
ถ้าเลิกพิมพ์รอหนูจะปล่อยรัฐบาลไทยเลยนะคะหนูให้หนูให้หนูไม่ต้องให้พิมพ์ไม่ต้องพิมพ์คำว่ารอแค่นั้นเอง
นะครับบ่หนีนะครับ นี่ครับ มามาอามาขออ่า มาอาจารย์
คือไม่ใช่อะไรลูกค้าร้านหนูถ้าเป็นลูกค้าเก่ามานานแล้วอาจจะรู้ว่าหนูเป็นคนที่ไม่ชอบให้พิมพ์คำว่ารอเลยไม่ชอบเลยคือคำว่ารอพอพิมพ์คำว่ารอแล้วมันรู้สึกแบบว่า
สูง เดี๋ยวเดี๋ยวที่เรื่องนี้ท่านก็มาอีก รถเรื่องมากอีกก็ใช่ สามศูนย์หนึ่งห้านะครับสามศูนย์หนึ่งห้า
เออมันเป็นเลิกของหนูนะมันเป็นมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเคสของหนู
ก็ไก่งองู
อย่างนี้ เนาะ
นะครับ
เออเศร้าสาเศร้าพิมพ์สา
คนที่ที่เป็น ที่มาถึงคนสิเขาง่ายออกง่าย
โอ้ หลายค่ะหลายกระดอ
ยังสะดวกคนบ่มีกี่ตมกี่โค้ง
หลายกระดอบ่มีไผฟังเนี่ย
พระอาจารย์เฮาภายในบริการเพื่อคิดนะครับ
เนี่ยตอนนี้คนเริ่มรู้เรื่องขึ้นนะคะสักพักเดี๋ยวมาอีก
หินเพชรเฮาภายในรถคิดแล้วภายในเพื่อน
ยังก็ยังมีมาเรื่อยๆวันนี้วันทำงานอ๋อ
ให้ความสะดวกกับญาติโยม
เปิดเสียง
ไม่เปิดเสียงไม่ได้ใช่ไหม
ให้ความสะดวกกับพุทธศาสนิกชน นะครับ
ขอบคุณพี่แอนเนตมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะใช่ไหมหนูอ่านชื่อถูกไหมอ่ะพี่แอนเนตวะ วิลันดานะคะขอบคุณมากค่ะแม่พูดชัดเออหนูพูดชัดใช่ไหมหนูพูดชัดนะหนูว่าหนูพูดชัดเด้อหนูว่าหนูว่าชัดอยู่เด้
เดินยินเสียงประชาสัมพันธ์บอกกล่าวของญาติโยมพี่น้องนะครับที่กระดาษทำงานบอกมา
เนาะ เออ หนูให้กดหนึ่งหนูว่าหนูให้กดหนึ่งถ้าว่า อันลูกค้า
รถที่จอดขวาง
ซี เอฟกับพิมพ์ซี เอฟ ขึ้นมาบ่ต้องพิมพ์ถ่า
ทางเด้อ นะครับเจ็ดสอง
ฮะ เปิดลำโพงค่ะใช่
หกแปดนะครับ
อ่ะโอเค
เปิดวงขึ้นเข้าไปเรื่อยเข้ารถเอียง
มาเดี๋ยวเราค่อยปล่อยกันต่อหนูขออนุญาตปล่อยรัฐบาลไทยก่อนคนจะได้ลดลงนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวหนูจะให้ตัวตัวที่
นะครับเดี๋ยวมาขึ้นเราใช้ นะครับ ถอยหลังไปเรื่อยครับถอยหลังไปเรื่อยไม่ไป
ตัวที่เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ
เพื่อนเขาเปิดก็มาเปิดมาเรื่อยนะครับ
เดี๋ยวท้ายไลฟ์เจอกันคนที่ฟังรู้เรื่องคนฟังไม่รู้เรื่องไปรอที่อื่นก่อน
ทับหลังว่าเป็นอย่างไปหา นะครับขอบคุณมากๆ
เพราะเขารออยู่
ไปเยี่ยมนะครับเจ้าของรถรถโชเฟอร์รถเจ้าของรถเก๋งทุกคนทุกคน
ใครไปบอกให้กดรอหรือเปล่าวะ
หรือรถเสียต่างๆทุกท่านทุกคนนั่นละ
ปิดในไลฟ์สด
นะครับต้องขอขอบคุณขอบคุณอย่างมากนะครับที่ประชาสัมพันธ์บอกเล่าบรรดาผู้ที่น้องรถ
เว้ยบ้า มันทำไมเป็นแบบนี้
โดยเฉพาะยิ่งยิ่ง กองอำนวยการของเฮาหรือต้นเฮาไปพัฒนาผู้ที่น้องดูแล นอกเหนือจากอยากของคุณหมอนั่นนะครับมาอสมเข้ามาคุณหมอมาพร้อม
รัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ
นะครับนอกที่บริจาคเลือดโคกุนั่งไปตรวจคนในสถานที่
งวดวันที่หนึ่ง
นะครับ
นะคะ
อ่า
รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อย
เดิน แล้ว เดินทางเรื่องอยู่ในขณะนี้
หกสิบสาม
อาตัวกุนั่งเรื่องสะดวกเรื่องเรื่อง
รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
ไม่ถูกครับโทษ นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ขอไปทำที่
หนูฟันนะคะหนูขออนุญาตฟันที่หนึ่ง
เพื่อกัน
หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เพื่อ ผู้เดียวยกสองสามใบก็เลย
หนูขอฟันที่หนึ่ง
ขอถือโอกาส
หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์
ที่นั่นที่เคารพเดินทางมาถึงเดินทางมาด้วย
เห็นไหมอ่ะ นะลูกค้าไม่เห็นอีก
อยู่ในขณะนี้นะครับ
แป๊บหนึ่งนะ
ขอมาบริจาคเลือดแล้วพี่น้องเด้อ
อึ๊บ
ขอบริจาคเลือดเลือดด้วย
ปะเอาอันนี้หนู เอาเอากระเป๋าออกก่อน
สม การที่
แม่จะตั้งให้เขาเห็นนะ
สมใจอยู่กันใจใจนะครับต่อมาครับแพทย์หญิง
แป๊บหนึ่งนะคะ
นะครับจารุนันนะครับ
อ่ะ
ฉัตรเสมอพงศ์
เห็นไหม
เยี่ยม
เห็นนะน่าจะเห็นนะ
ชนะคุณ
ลูกค้าขารัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งนะคะรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหนึ่งฟันที่หนึ่งนะคะฟันหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสามหนูฟันที่หนึ่งหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาเลยค่ะใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมานะคะสามตัวหนูฟันที่เจ็ดแปดหนึ่งอัดแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะอัดแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะลูกค้าคะอัดที่แปดหนึ่งหนึ่งแปดรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งนะคะหนูฟันหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะหนูฟันหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะใครรอได้รอเดี๋ยวหนูให้อีกตัวหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
สอง
เลขทูบนะคะหนูยังไม่ได้เขียนเลขทูบ
จากบ้านเมือง
หนูยังไม่ได้เขียนเลขทูบ
อีกหนึ่งแล้ว
จะให้ดูเลยว่ารัฐบาลไทยงวดนี้จุๆเลยแม่ จุกๆมากเลยแม่
รู้สึกนะครับ จากบ้านเลขที่สี่สิบหกทับสิบสอง บ้านเมืองไทยจังหวัดสงขลาโลกอำเภอจันทร์พัฒนากุล
ใครที่เคยเล่นหวยสิบหางยี่สิบหางอะลองเล่นของหนูหางเดียวใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่ารวยมาขอให้งวดนี้รวยรวยรัฐบาลไทยสามตัวตรงๆค่ะใครเห็นรวยพิมพ์รวยมานะคะใครเห็นแล้วนะคะพิมพ์รวยมาใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่ารวยมาขอให้รวยรัฐบาลไทยงวดนี้ปลดหนี้ปลดสินสามตัวตรงๆนะคะขอให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาเห็นไลฟ์สดแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยหมดหนี้หมดสินสามตัวตรงๆนะคะฟันหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์อัดหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะฟันหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์อัดหนึ่งอัดแปดหนึ่งหนึ่งแปดสามตัวเจ็ดแปดหนึ่งค่ะสามตัวเจ็ดแปดหนึ่งนะคะหนึ่งขอให้แค่นี้หางเดียวนะคะส่วนเลขทูบลงให้สมาชิกแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะให้ในไลฟ์รอสักครู่นะคะใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาใครเห็นแล้วที่ใครเห็นปุ๊บพิมพ์คำว่ารวยมาหน้าไลฟ์สดขอให้ลูกค้าถูกหวยรัฐบาลไทยกับหนูงวดวันที่
ใจนั่น
หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามหาซื้อที่ไหนได้ซื้อเลยจ้า
นะครับการเรื่องเป็นการที่จะ นะครับจะไป
หาซื้อที่ไหนได้ซื้อเลยค่ะ
นะครับ ส่งเป็นผู้
โอเคนะคะ
ผู้ผู้จากผู้การมาผู้หายหายใจเนี่ย
หาซื้อได้ซื้อเลย
หายเนี่ยหายก็เรื่องบรรดาพี่น้อง คุณภาพจิตแล้ว
คนที่ที่ชอบด่าหนูประมาณว่าแบบ
ใจก็ไม่
ต้องบูชาปีเสียก่อนถึงจะได้เข้ากลุ่มได้หวยมันไม่ไม่จำเป็นเลยนะเพราะว่าให้แบบนี้ทุกงวดอยู่แล้วแต่แค่ว่ามันเสียเลิกเมื่อกี้มันเสียเลิกแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันนะคะช่างมัน
พี่น้อง เออ พุทธ ตัวผมเกิดนะครับไม่
อ่ะ ไปต่อนะคะ
เพื่อท่านนะครับของตัวให้ นะครับของโอกาสนะครับนะครับที่ที่เรา
ฮะ
ร่วมทำงานอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับขอบคุณพี่น้องเรื่อยๆพี่น้องผู้ใดมาหอดมาถึงแล้ว
อ๋อเหรอ อ่ะ งวดนี้นะแล้วก็เลขทูเออเลขทูบเดี๋ยวหนูให้เลขทูบต่อ
บริจาคเลือดบริจาคเลือดไป ผมไปอยู่บริจาคอีกหนึ่งขวดเอาสองขวดหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยปีหนึ่งร้อยปีหนึ่ง
จริงเหรอ ใช่เหรอ
นะครับ
ลูกค้าใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดและโอนเองได้เลยค่ะขอแจ้งอีกรอบหนึ่งคนที่มาใหม่นะและไม่ทันนะลูกค้าที่มาใหม่แล้วหนึ่งหนึ่งจะทยอยจัดส่งของคนที่สั่งของขอคนใจเย็นรอของได้ไม่เหวี่ยงไม่วีนไม่ด่าไม่โวยวายนะคะลูกค้าคนไหนที่แบบว่านานเกินไปแล้วยังยังเช็คเลขไม่ได้หรือยังไม่ได้เลขแท็กลูกค้าทักมาถามทวงทวงถามซ้ำได้นะคะหนึ่งบอกเลยว่าลูกค้าที่หนึ่งจัดส่งของหลังจากวันที่สอง
สองถุง
ลูกค้าที่หนึ่งจัดส่งของหลังจากวันที่สองหนึ่งจะเขียนเลขรัฐบาลไทยของงวดต่อไปใส่ไปในในซองหนึ่งจะเขียนรัฐบาลไทยของงวดต่อไปใส่ไปในซองนะคะใส่ไปในซองใส่ไปในกล่องให้นะจ๊ะ
พี่น้องมาจากอำเภอมันจาคีรี เดี๋ยวจะถือว่าเขาขับเกี่ยวไปเลยนะครับเด้อมาจากอำเภอมันจาคีรี
สมัครงานตอนทำงานอยู่
อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับไปเลยนะครับ
อ่ะ
ขอโอกาสนี้บอกกล่าวบรรดาพี่น้อง
ไปต่อนะคะลูกค้าขารุ่นนี้เป็นหินถูกหวยหินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยเล่นการพนันนะหินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส หินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะลูกค้าหินถูกหวยสองเก้าเก้าส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะปี่เสียเดี่ยวนะคะลูกค้าปี่เสียเดี่ยวสองร้อยเก้าสิบเก้าส่งฟรี อี เอ็ม เอส ปี่เสียดูดซับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส หนึ่งไปต่อเดี๋ยวค่อยกลับมาวนใหม่เนาะหนึ่งไปต่อที่รุ่นหยกเขียว
ถ้าจะใจจะ
หยกเขียวหยกมาแล้วนะ
ผมแนะนำไป
ใครรอหยกหยกมาแล้วนะคะลูกค้ารุ่นนี้จะเป็นหยกนะคะหยกจะเป็นหยกจักรพรรดิและหยกเอ่อจะเป็นหยกพม่าและหยกจักรพรรดิหยกจะเป็นหยกพม่าและหยกจักรพรรดิความหมายของหยกยาวมากแม่เส้นเนี้ยหนูลงให้ที่หน้าเพจเรียบร้อยแล้วอุ้ยตกใจ
หนึ่งสอง
ตกใจเลือดดิน
เออเป็นหนังสือพระศาสนา
นะคะ ลูกค้า หยกมาแล้วนะคะแต่ของมาอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกว่าเส้นเท่านั้นหยกมีแค่สี่ร้อยกว่าเส้นเพราะฉะนั้นหนูขอบอกแค่คนที่รอและรู้ความหมายของหยกอยู่แล้วนะหยกนะคะราคาเส้นละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ
ต่อมานะครับผม
หยกสามร้อยเก้าสิบเก้าส่งฟรีอี
น้องมือผู้ขอที่
เอ็ม เอสใครรับหยกซี
หลายสีแก้ว
เอฟหยกขึ้นมาเลย
จากเมืองประกาศหมายเลขของต่ออีก
ใครรับหยกซีเอฟหยกขึ้นมาเลยค่ะใครรับหยกซี
หนึ่งร้อยบาทสาธุ
เอฟ หยกขึ้นมาเลยสามเก้าเก้านะคะลูกค้าขาของมาแล้วนะ
ขอโชคเรื่องครับผม บุพไพศาล
สามเก้าเก้าของมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
นะครับ จากมุกดาหารให้มาร่วมทำบุญคุณพอให้ยกให้หยาดร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะครับขอโทษการมีประชาสัมพันธ์
ร้อนมาก หายใจไม่ออกเลย ก็ สามเก้าเก้าส่งฟรี เอส ใครรับ ซี เอฟ มานะคะ
ต่อไปนะครับ คุณ
ลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะ ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยค่ะโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มในกลุ่มจะมีแนวทางทุกหวยและทุกหุ้นนะคะหนึ่งจะเน้นที่รัฐบาลฮานอยแล้วก็หวยลาวรัฐบาลฮานอยแล้วก็หวยลาวง่ายๆลูกค้าจ๋าลูกค้ามีแบบว่ามีทุนในการเล่นหวยตัวละห้าไปเล่นมีทุน ห้าพัน ในการเล่นหวยวิ่งวิ่งหนึ่งตัวละเอ่อวิ่งหนึ่งตัวละ สองพันห้าร้อย บนล่าง
ขอถือโอกาสนี้
งวดหนึ่งอ่ะคุณก็ได้กำไรกำไรเท่าไหร่กำไรก็เป็นก็ก็
ขอแต่พอ
ก็เยอะอยู่นะห้าพันครึ่งหมื่นอยู่นะ
ต่อมานะครับ
กำไรก็เยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นนะคะ หนูจะบอกเลยว่า ลูกค้าที่เล่นหวยอยู่กับหนูต้องมีสติเล่นแล้วหนูแนะนำนะถ้าใครรักหนูจริงๆนะคะหรือว่าคนที่ติดตามหนูคนเก่าๆหนูจะเขาจะรู้หมดแล้วคนเก่าๆจะไม่ตามเลขใครเลยคือจะเล่นแค่เลขหนูคนเดียวเพราะฉะนั้นสมาชิกเก่าๆจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเล่นหวยกับหนูไม่ต้องใช้ทุนเยอะ เวลารวยรวยเน้นๆลูกค้าเอาง่ายๆนะฉันเล่นหวยงวดหนึ่งงวดละห้าพันบาทห้าพันแม่เล่นไปประมาณสักยี่สิบหางไปกลับบนล่างอีกนับไม่ถ้วนห้าพัน แม่เอาเงินห้าพันนะมาลงทุนเล่นหวยของหนูป้าขอขอขอกระดาษหน่อย มาลงทุนเล่นหวยของหนูเลยค่ะห้าพันเล่นเจ็ดแปดหนึ่งเลยค่ะเล่นเจ็ดแปดหนึ่งห้าร้อยคูณห้าร้อยแปดหนึ่งหนึ่งแปดพันคูณพัน
งานทั้ง
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
นะครับ
ห้าร้อยคูณห้าร้อยเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าร้อยคูณห้าร้อย
ที่มาร่วมทำบุญนี้ เฉลิมพระเกียรติ
ที่เหลือเอาไปวิ่ง
นะครับ แล้วก็จะถวาย
อย่างเงี้ย ได้ตังค์แน่
พระอาจารย์
เพราะว่า เวลาเล่นน่ะเวลาเล่นหวยต้องเล่นแบบมีสติเล่นแบบไม่โลภยังไงก็ได้ตังค์นะคะเล่นหวยตามหนูแค่ตัวเดียวหนูบอกเลยว่าซื้อหวยตามหนูไม่มีจนค่ะซื้อหวยตามหนูไม่มีจนค่ะเพราะว่าหนูให้หางเดียวค่ะถ้าหนูให้หกหางเจ็ดหางแปดหางว่าไปอย่าง
อัญเชิญนะครับเทพ
ว่าไปอย่าง เออหนูให้ตัวเดียวแค่นี้แหละ
โดย
นะคะ
คุณพ่อเชษฐ์
ติดเลขทูบไว้แบบเบาๆนะคะเพราะเลขทูบจะเข้า
เป็นพิธีบวงสรวงนะครับโดย
ฮะ
ดรวินัยนะครับกิ่ง นะครับจะเป็นผู้ประกอบพิธีบวงสรวง
อ่าเดินยัง
เดี๋ยวจะไปซื้อ
นะครับหลังจากพิธีบวงสรวงนะครับพระบาทสมเด็จพระบรม
หยกนะคะสามเก้าเก้าส่งฟรี อี เอ็ม เอสนะลูกค้า
มหาจุฬา
ซี เอฟ แล้วทักไลน์เลยค่ะลายหนึ่งมีลายเดียวนะคะ แอดน้ำหนึ่งแปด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 นะคะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ
มีแอดนำหน้า แอดน้ำหนึ่งแปดแปดแอดน้ำหนึ่งแปดแปดมีลายเดียวนะคะลูกค้าขามีลายเดียวเท่านั้นคือแอดน้ำหนึ่งแปดแปดนะคะแอดน้ำหนึ่งแปดแปด
พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับ ได้ประกอบพิธี ทรงฤดี
ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะลูกค้าใครส่งลิงก์ได้ลูกค้ากดนั่นคือมิจฉาชีพนะคะนั่นคือมิจฉาชีพไลฟ์สดจบหนึ่งลบไลฟ์ทันทีไม่เก็บไลฟ์ไว้นะคะพอเก็บไม่ได้เนาะเดี๋ยวจะมีแบบว่ามิจฉาชีพแฝงตัวนะคะ
ด้วย การ
ใครรับนะคะหยก ซี เอฟ สามเก้าเก้าส่งฟรี
พิเศษ
อี เอ็ม เอส หนึ่งไปต่อที่รุ่นมหาเศรษฐี
ราชวโรดม
แล้วก็จะปิดที่แหวนนะมหาเศรษฐีนะคะในหนึ่งเส้นจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียตัวผู้จะทำหน้าที่ในการหาเงินหาทองดูดเงินดูดทองเรียกเงินเรียกทองกินเงินกินทองแล้วเอามาฝากไว้กับตัวเมียมหาเศรษฐีนะคะ
ได้เชิญ ได้
ใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาเส้นนี้ค่ะ
ในโอกาสนี้
มหาเศรษฐีเส้นเดียวนะคะจะได้ในเรื่องของความรักโชคลาภเงินทองความสำเร็จและสุขภาพความรักโชคลาภเงินทองความสำเร็จและสุขภาพมหาเศรษฐีจะต่างจากรุ่นอื่นตรงที่ว่าเวลาเขาเรียกเงินเข้ามาในกระเป๋าให้เราแล้วเขาจะเรียกเข้ามาเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะแล้วเขาจะเก็บเงินไว้ให้เราด้วยเพราะฉะนั้นมหาเศรษฐีหนึ่งแนะนำให้ลูกค้าที่บูชาไปแล้วบางคนบูชาไปแล้วไม่สามารถใส่ได้ลูกค้าเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์กระเป๋าสะพายพกติดตัวบูชาไว้ที่บ้านในรถอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะแต่ลูกค้าบางคนนะคะบูชาไปแล้วมหาเศรษฐีน้องหนึ่งทำยังไงดีจะเห็นผลทำยังไงดีที่แบบว่าดีที่สุด
กราบนมัสการพระอาจารย์ ก็พระบาท
ดีที่สุดบูชามหาเศรษฐีไปเรียบร้อยแล้วให้ลูกค้าเก็บใส่กระเป๋าตังค์ไว้
สมเด็จพระปรมิน ทรมหาจุฬาลงกรณ
นะคะดีที่สุดเก็บเงินอยู่หาเงินให้แล้วเก็บเงินให้ด้วยนะคะมหาเศรษฐีสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีอี
พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ยี่สิบ เดือนกันยายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อย
เอ็ม เอสค่ะ มหาเศรษฐีสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีอี
ยังเสด็จไปทางบ้านหลวง
เอ็ม เอสซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด
ครองราชย์
รวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วลูกค้าแจ้งจะรีบชื่อชื่อเดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มนะคะ
มี พระชนมายุสิบห้าพรรษา พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านมีพระกรณียคุณต่อแผ่นดินไทยอย่างมากมายยิ่งนัก
ไฟตก ไฟตกแรงมาก ตกหนัก
อาทิเช่นทรงยกเลิกทรงผมมหาไทยทรงยกเลิกทาสและการรถไฟ
เขาใช้ไฟอะไรกันอะทำไมถึงไฟตรงนี้ตก
ไป
การยกเลิกต่างๆ พระองค์ท่านเสด็จสวรรคต
ที่บ้านตกไหม
เมื่อวันที่ ยี่สิบสามตุลาคม
เหรอ
ปีพุทธศักราช
เปิดแล้วนะ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม
อืม
เปิดก็มีแค่
รวมครองราชย์ สี่สิบสองปีพระชนมายุห้าสิบเจ็ดพรรษา
ห้องที่พนักงานก็ใส่โค้ดเปิดระบบออกมา น่าจะเป็นสีเขียว
ห้องเสียไม่เปิดแอร์ไม่น่าเป็นไปได้ ซี เอฟ ไปทักไลน์เลยค่ะลูกค้าหยกเนี่ยหนึ่งขอปล่อยแค่ลูกค้าที่รู้ความหมายอยู่แล้วนะสามร้อยเก้าสิบเก้าหยกมาแล้วนะคะ หนูไม่ได้นี่วันนี้หนูแต่งหน้า วันนี้หนูมีความแต่งหน้า วันนี้หนูมีความแต่งหน้าไงก็เลยแบบดูแบบแปลกตานิดนึง หนูจะไปหาแสงแป๊บนึงนะ หนูจะไปเดินหาแสง ว่าทำไมมันถึงมืดมืดตึ๊ดๆขนาดนี้ อันนี้อ่ะเป็นที่บ้านหนึ่ง ปีเสียคู่ที่หนึ่งส่งไปทำพิธี จากฮ่องกง มาไหว้ที่บ้านแบบใครมาบ้านมาไหว้ที่บ้านได้ หนูกำลังหามุม ที่ให้มันสว่างขึ้น
เทพเจ้าเหล่าเทวดาผู้ทรง
แป๊บนึงนะ
พุทธจิตลงมาร่วม
เออ ตรงนี้น่าจะสว่างขึ้น
ในการบวงสรวง วันนี้
ลูกค้าขาทักไลน์แล้วรอตอบนิดนึงนะคะลุงเอาปีเสียให้หน่อย
โกวิรูปะโคกุเวโ
เอาปีเสียให้หน่อยตรงนี้โอเคกว่า
ร วีรภูลักนังสัพพะภายเท ข้าแต่เทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายผู้ทรงสถิตประดิษฐาน
วันนี้เป็นวันที่แบบแต่งหน้าเพราะว่าเวลาแต่งหน้าแล้วมักจะปัง
เป็นประธานใน
แต่งหน้าแล้วจะปัง
เวลา
ก็เลยแต่ง
ลงมา
สละเวลามาแต่งหน้า
ในการบำเพ็ญกุศลอันมีความสูง
อ่ะต่อที่แหวน
เรา
แหวนปีเสียนะคะต่อที่แหวนปีเสียนะ
ลงมา
เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู
อนุโมทนา
แหวนปีเสียนะคะลูกค้าเห็นไหมอาจจะมืดๆหน่อยนะแหวนปีเสียนะคะปากอ้ากว้างคาบเหรียญนะคะแหวนปีเสียปากอ้ากว้างป้าจะปิดทำไมอะถ้าปิดแล้วเสียงมันก้องลูกค้าฟังไม่รู้เรื่องเลย
ข้าพาเท ข้าแต่เทพเจ้าเหล่าเทวดา
ลูกค้าอ่าใครโอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมินหนึ่งไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มนะคะลูกค้าขอความกรุณาใจเย็นรอนิดนึงนะคะใจเย็นรอนิดนึงนะคะลูกค้า ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดค่ะหรือ แอด ไอ ดี นะคะแอดน้ำหนึ่งแปดแปดนะคะมีแอดนำหน้านะลูกค้าอันนี้เป็นแหวนปีเสียปากอ้ากว้างคาบเหรียญคาบเงินแบบนี้นะคะคาบเหรียญคาบเงินแหวนเป็นขนาด free size สามารถบีบปรับขนาดได้นิ้วเล็กใส่ได้นิ้วใหญ่ใส่ได้อ้วนใส่ได้ผอมใส่ได้นะคะแหวนนะคะลูกค้าขาผ่านการทำพิธีเรียบร้อยแล้วทุกชิ้นนะคะแหวนนะคะฟังให้ดีเลยลูกค้า ราคาวงละ